ร่วมอาลัยและสดุดี2นักบินที่เสียชีวิตจากเหตุเครื่องบินโจมตีตกขณะฝึกซ้อมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ด้านกองทัพอากาศสั่งตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามความคืบหน้าเหตุเครื่องบินเล็กของกองทัพอากาศตกในพื้นที่บ้านห้วยม่วงฝั่งซ้ายอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ต่อมากองทัพอากาศออกมายืนยันว่าเครื่องบินลำที่ตกเป็นเครื่องบินโจมตีรุ่น AT-6 สังกัดกองทัพอากาศฝูงบิน 411 กองบิน 41 เชียงใหม่ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้นักบินประจำเครื่อง2นายเสียชีวิตค่ะสำหรับนักบินทั้ง2นายที่นำเครื่องไปฝึกและเสียชีวิตก็คือนาวาอากาศตรีสมัชชาคุณมาศครูการบินตำแหน่งนักบินที่1และเรืออากาศโทกรวิทย์เจนคิดตำแหน่งนักบินที่2ทั้งนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่าระหว่างนำเครื่องบินเข้าตำแหน่งพบท่าทางการบินที่ผิดปกติทิศทางเข้าหาพื้นดินจากนั้นเครื่องบินตกลงสู่พื้นในพื้นที่ห่างไกลชุมชนในเขตอำเภอจอมทองและเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นทำให้นักบินทั้งสองนายเสียชีวิตค่ะหลังเกิดเหตุพลอากาศเอกเสกสรรคันธาผู้บัญชาการทหารอากาศสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าควบคุมพื้นที่เกิดเหตุทันทีพร้อมทั้งมอบหมายให้คณะกรรมการสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุกองทัพอากาศลงพื้นที่เพื่อดำเนินการตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุอย่างละเอียดรอบคอบเป็นไปตามระเบียบและมาตรฐานความปลอดภัยด้านการบินอย่างเคร่งครัดค่ะเพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ถูกต้องและสามารถนำไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนามาตรการความปลอดภัยด้านการบินให้มีประสิทธิภาพสูงสุดต่อไปกองทัพอากาศขอแสดงความอาลัยต่อนักบินผู้เสียสละและครอบครัวอย่างสุดซึ้งและขอสดุดีในความมุ่งมั่นเสียสละอุทิศตนเพื่อประเทศชาติแล้วก็จะดูแลช่วยเหลือครอบครัวของนักบินผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ค่ะทั้งนี้กองทัพอากาศให้ความสำคัญสูงสุดต่อความปลอดภัยของกำลังพลและการปฏิบัติภารกิจการฝึกบินซึ่งเป็นภารกิจที่มีความจำเป็นต่อการเสริมสร้างขีดความสามารถและความพร้อมรบของกำลังทางอากาศเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจในการป้องกันประเทศรักษาเอกราชอธิปไตยและดูแลความมั่นคงปลอดภัยของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ